สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์ ผู้ที่เกิดราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ไปจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีกันย์ครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันย์ในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Knight of Wands หรือว่าไพ่อัศวินถือไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงาน ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีกันย์ในช่วงปักแรกเดือนตุลาคมนั้นจะไม่ค่อยได้อยู่นิ่ง เดี๋ยวจะเดินทางไปนู่นมานี่ หรือไม่ก็ต้องติดต่อสื่อสารกับผู้คนนะครับมากมายอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายถ้าได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจา การขายงานของท่านนั้นจะประสบความสำเร็จได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามานั่นเองนะครับ ถือว่าดีมากๆนั่นเองนะฮะ คล้ายๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่เก้า นี่คือไพ่ Knight of Cup หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วย ผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้นเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดี และที่สำคัญก็คือเป็นคนที่มีบุคลิกดีแต่งตัวดี หากว่าเป็นคุณผู้ชายชาวราศีกันย์นั้น ก็อาจจะไม่ใช่ผู้ชายขาลุยสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างสำรวยสำอางอยู่สักหน่อยหนึ่งนั่นเอง เสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวมใส่นั้นต้องสะอาดสะอ้าน เรียบเรียบกริบอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็หมายความว่าเป็นคนที่รักสวยรักงาม รักการแต่งตัวนั่นเองนะครับคุณผู้หญิงชาวราศีกันย์ถ้าหากว่าได้ไพ่ใบนี้ ก็ไม่ได้หมายความว่าแต่งตัวแบบทันสมัยจ๋าเปรี้ยวจี๊ดนั่นเองนะครับ แต่ว่าเป็นคนที่แต่งตัวดีถูกกาลเทศะเหมาะสมกับวัย ฉะนั้นดวงการงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจาคล้ายๆกับไพ่ Knight of Wands ก็ถือว่าจะประสบความสำเร็จ เนื่องจากความสามารถของท่าน เนื่องจากการพูดจาดี เนื่องจากการแต่งตัวดี ความน่าเชื่อถือนั่นเองนะครับ คนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายคนที่เป็นฝ่าย marketing ดวงการงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจา ประสบความสำเร็จแน่นอนครับ ผู้ที่เกิดราศีกันย์ครับ ชาวราศีกันครับดวงชะตาของคนเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต หากว่าตัวท่านเองนั้นสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย ด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบสาม ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้นได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่สี่นะครับ นี่คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิ ไพ่ใบนี้คือไพ่สูงสุดของผู้ชาย ไพ่ที่ดีที่สุดของผู้ชาย และก็เป็นไพ่ดวงการงานที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโต คนที่ได้ไพ่ใบนี้มีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งผู้บริหารระดับสูง เช่นถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นเป็นข้าราชการ ก็มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งใหญ่โต คนที่เป็นตำรวจเป็นทหารนะครับ มีโอกาสที่จะได้เป็นนายพันนายพล คนที่ทำงานรับราชการก็อาจจะได้เป็นผู้อำนวยการ เป็นอธิบดี เป็นปลัดกระทรวงอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ คนที่ทำงานอยู่ในภาคเอกชน เป็นพนักงานของบริษัท ก็มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้า จากที่เคยเป็นพนักงานปฏิบัติการธรรมดา ก็มีโอกาสที่จะก้าวขึ้นไปสู่หัวหน้างาน หรือว่าขึ้นไปสู่ระดับผู้จัดการ ระดับผู้อำนวยการ แล้วก็ระดับผู้บริหารระดับสูง เงินเดือนหลายหมื่นหลายแสนอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ยังจะส่งผลดีมากๆ ต่อดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีกันที่ต้องทำงานร่วมกับชาวต่างชาติ เช่นบางท่านนั้นทำงานกับบริษัทต่างชาติ ได้เริ่มงานกับบริษัทต่างชาติ หรือว่าต้องมีการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติ บางทีบางท่านนั้นจะได้เดินทางไปต่างประเทศ เพื่อไปทำงานเพื่อไปศึกษาต่อ เพื่อไปท่องเที่ยวก็ได้นั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ ไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั้น แม้ว่าจะเป็นผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงชาวราศีกันนั้น จะมีโอกาสที่จะขึ้นเป็นใหญ่เป็นโต ตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านนั้น จะไม่แพ้ผู้ชายเลยทีเดียวนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั้น ผู้ที่เกิดราศีกันที่ไปเอาดีทางด้านของการเป็นนักการเมือง ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่น นักการเมืองระดับชาติ จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่จะได้รับการเลือกตั้ง หรือว่าถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นได้รับการเลือกตั้งแล้ว กระแสความรักใคร่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของท่านนั้นจะดีมากๆ บางทีบางท่านนั้นก็มีโอกาสนะครับ ที่จะได้รับตำแหน่งสำคัญสำคัญทางการเมือง เช่น เป็นรัฐมนตรี เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี หรือว่าตำแหน่งสำคัญอย่างหนึ่งอย่างใดทางการเมืองอย่างนี้ก็ได้นั่นเอง ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีจริงๆนะครับ และไพ่ใบนี้มันยังอาจจะหมายถึงว่าตัวท่านเองนั้นจะเป็นคนที่เป็นใหญ่เป็นโตมีอิทธิพลในพื้นที่ในท้องถิ่นนั้นๆ อย่างนี้เป็นต้น เป็นคหบดีเป็นผู้ที่มากบารมีในพื้นที่นั้นๆ อย่างนี้ก็ได้นั่นเองสำหรับความหมายของไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ ดวงไม่ใช่ลูกน้อง แต่ว่าดวงคือผู้นำ ดวงคนที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโตนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปกันบ้างนี่คือไพ่สี่ไม้เท้าไพ่สี่ไม้เท้าก็หมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีกันบางทีบางท่านนั้นอยากจะออกมาทำธุรกิจการค้าการขายเริ่มลงทุนทำธุรกิจของตัวเองจริงๆแล้วในยุคปัจจุบันเนี่ยการลงทุนนั้นไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมีการเปิดร้านไปเช่าพื้นที่เช่าหน้าร้านการลงทุนในหุ้นในทองนะครับผ่านทางด้านของแพลตฟอร์มต่างๆนั้นก็ถือว่าเป็นการลงทุนได้แล้วอย่างนี้เป็นต้นมีอาชีพหลักมีอาชีพเสริมด้วยการลงทุนแบบนี้ก็ได้หรือว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะไปทำธุรกิจเลยนะครับผมเป็นของตัวเองอย่างนี้ก็ได้นะครับผมสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้แต่ขอให้ชาวราศีกันนั้นเริ่มต้นจากจุดเล็กๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเติบโตไปในอนาคตนั่นเองในช่วงแรกนั้นถือว่าเป็นการสร้างฐานก่อนนั่นเองนะครับแต่ว่ามีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนสำหรับความหมายของไพ่สี่ไม้เท้าจริงๆแล้วดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันคนที่ได้ไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าเป็นดวงชะตาของคนที่ไม่ใช่เป็นพนักงานไม่ใช่เป็นลูกน้องแต่มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการของตัวเองก็ถือว่าบุญวาสนาของท่านนั้นเป็นคนที่มีบุญวาสนาสูงมากๆนั่นเองนะครับเรื่องของอาชีพการงาน แต่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ Eight of Swords ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดไพ่ใบนี้มันก็หมายความว่าชาวราศีกันนั้นถ้าจะประสบความสำเร็จได้จะอาศัยเฉพาะคนอื่นจะอาศัยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมอย่างเดียวไม่ได้ตัวท่านเองนั้นก็ต้องเดินด้วยตัวเองต้องสู้ด้วยลำพังสู้ด้วยลำแข้งของตัวเองนั่นเองนะครับจึงจะชนะได้นั่นเองนะครับฉะนั้นชาวราศีกันครับดวงชะตาของท่านมันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นได้วางแผนเอาไว้ได้ตั้งใจเอาไว้แล้วขอให้จงลงมือทำสู้แล้วก็อย่าท้ออย่าถอยอย่าถอดใจก่อนนะครับแล้วชัยชนะความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างแน่นอนถึงเวลานั้นแล้วตัวท่านเองจะสุดภาคภูมิใจนั่นเองนะครับเพราะว่าจะได้รับคำชื่นชมได้รับคำยกย่องจากเพื่อนร่วมงานจากหัวหน้างานจากผู้บังคับบัญชาอย่างนี้เป็นต้นตัวท่านเองนั้นจะมีชื่อเสียงโด่งดังในวันข้างหน้านั่นเองถ้าหากว่ามีไพ่ Eight of Swords หรือว่าไพ่หนึ่งดาบเป็นเครื่องหมายของนักสู้นั่นเองนะครับ แต่ไพ่ที่ผู้ที่เกิดราศีกันต้องระมัดระวังก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้านี่คือไพ่เก้าไม้เท้าไพ่เก้าไม้เท้าถ้าเป็นเรื่องการงานถือว่าไม่ค่อยดีให้ระวังเรื่องของความขัดแย้งในหน้าที่การงานของท่านในตำแหน่งงานของท่านในแผนกของท่านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับบางทีอาจจะมีคนอิจฉาริษยาในตัวท่านก็ได้เนื่องจากว่าผู้ที่เกิดราศีกันนั้นจะมีโชคใหญ่ทางการงานมีโอกาสที่จะได้ปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับที่เขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวเนี่ยฉะนั้นตัวท่านเองจะต้องไม่ประมาทนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้มันหมายถึงความขัดแย้งมันหมายถึงการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายการเล่นพรรคเล่นพวกการเมืองในที่ทำงานนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้มันยังอาจจะหมายถึงว่าตัวท่านเองนี่นะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังเลยอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันในลักษณะแบบนี้ตัวท่านเองนั้นอาจจะไปติดร่างแหกับเขาอย่างนี้เป็นต้นนะฮะให้ระมัดระวังด้วยนะครับจะทำสิ่งใดก็ตามแต่ขอให้คิดให้เยอะนั่นเองนะครับเพราะว่าไพ่เก้าไม้เท้านั้นมันเป็นด้านที่ไม่ดีสำหรับเรื่องของการงานถ้ารุนแรงมากๆสำหรับไพ่ใบนี้สำหรับชาวราศีกันบางท่านนี่นะครับอาจจะถูกโยกย้ายหรือไม่ก็คือว่าถูกเลิกจ้างถูกให้ออกจากงานอย่างนี้ก็ได้บางทีบางท่านนั้นด้วยเหตุผลนี้การออกจากงานของท่านนั้นอาจจะหมายถึงว่าออกมาทำธุรกิจการค้าการขายของตัวเองก็ได้ถ้ามองในแง่ดีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของปักแรกเดือนตุลาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับเริ่มจากไพ่แปดเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่หกไพ่แปดเหรียญถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่คนที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีโชคมีลาภในด้านของการลงทุนเช่นบางท่านนั้นลงทุนทำมาค้าขายเปิดร้านเปิดกิจการมันเงียบมากเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมาแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงปักแรกเดือนตุลาคมนั้นสถานการณ์มันดีขึ้นสถานการณ์มันพลิกผันก็หมายความว่าจะมีลูกค้ามาอุดหนุนมากขึ้นยอดขายดีขึ้นได้ผลกำไรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอาจจะได้ผลกำไรครั้งแรกในรอบหลายเดือนของชาวราศีกันก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าหากผู้ที่เกิดราศีกันเป็นนักลงทุนลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญที่ผ่านมานั้นมันค่อนข้างที่จะติดดอยมานานแต่ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าโอกาสเป็นของท่านแล้วผลกำไรจะเป็นของท่านแล้วนะครับตัวท่านเองนั้นจะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาอย่างแน่นอนเพราะว่าไพ่แปดเหรียญนั้นเป็นไพ่โชคลาภจากการลงทุนนั่นเองนะครับยังไม่หมดนะฮะผู้ที่เกิดราศีกันครับตัวท่านเองนั้นยังมีไพ่เก้าเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่สองไพ่เก้าเหรียญก็หมายความว่าชาวราศีกันนั้นจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาอาจจะได้มาจากไพ่แปดเหรียญนี่แหละนะครับหรือว่ามีโชคมีลาภทางการเงินการค้าการขายของท่านในลักษณะแบบนี้ก็ได้เป็นเงินก้อนใหญ่มากๆนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าชาวราศีกันนั้นมีโอกาสที่จะได้บ้านมีโอกาสที่จะได้รถหลายๆคนก็ฝันด้วยกันทั้งนั้นแหละนะครับที่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองที่อยากจะมีรถเป็นของตัวเองหรือว่าชาวราศีกันท่านใดที่วางแผนอยู่ในช่วงนี้นะครับที่จะซื้อบ้านที่จะซื้อรถอยู่ในช่วงของการขอสินเชื่อบ้านขอสินเชื่อรถถ้ามีไพ่เก้าเหรียญก็หมายความว่าชาวราศีกันนั้นจะได้บ้านจะได้รถจะได้เงินสดก้อนใหญ่แล้วล่ะดวงการเงินของท่านถือว่าปังมากๆดวงการงานของท่านก็ไม่ธรรมดาจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานดีมากๆเลยนะครับชาวราศีกันครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างนะครับชาวราศีกันนั้นมีไพ่ Knight of Cups หรือว่าไพ่อัศวินถือถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้าไพ่ใบนี้อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นว่าถ้าเป็นบุคลิกลักษณะของผู้ที่เกิดราศีกันนั้นเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นผู้ชายที่สำรวยสำอางรักการแต่งตัวรักความสะอาดเสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวมใส่เรียบเรียบกริบคุณผู้หญิงก็เป็นคนที่แต่งตัวดีนะครับการพูดการจาก็ดีพูดง่ายๆก็คือว่าบุคลิกก็ดีและที่สำคัญก็คือวาทศิลป์ก็ดีแหมมันครบครันเลยทีเดียวฉะนั้นตัวท่านเองจะมีคนมารักมาชอบเยอะแล้วก็ตัวท่านเองนั้นจะมีโอกาสเกิดปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าได้นะครับถ้ามันเป็นในกรณีที่ตัวท่านเองนั้นมีคู่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วจะไม่ได้คบคนเดียวเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Lover ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามไพ่ The Lover เนี่ยมันอาจจะเป็นความยุ่งยากใจเป็นทุกขลาภก็ได้นั่นเองนะครับก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะมีคู่มีแฟนอยู่แล้วแต่ว่ามีคนถูกใจอีกคนหนึ่งเข้ามาคราวนี้แหละนะครับชาวราศีกันนั้นยุ่งยากใจมากๆไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีไพ่ใบนี้มันหมายถึงรักซ้อนรักสามเศร้าการเป็นกิ๊กเป็นกั๊กนะฮะซุกซ่อนเอาไว้ในลักษณะแบบนี้ก็ได้คือการคบกันแบบลับๆไพ่ The Lover เนี่ยบางทีชาวราศีกันเนี่ยอาจจะมีคู่มีแฟนมีคนรักอยู่แล้วแต่ว่ามีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตพูดคุยกันถูกคอและคราวนี้แหละมันจะทำให้ชาวราศีกันนั้นค่อนข้างที่จะมีความหวั่นไหวทางด้านของจิตใจบางทีถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นควบคุมตัวเองไม่ได้มันก็จะเกิดรักซ้อนเกิดขึ้นนั่นเองต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมันมีไพ่ความรักไม่ดีอยู่นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนี่คือไพ่ห้าถ้วยไพ่ห้าถ้วยนั้นหมายถึงว่าเครียดกับเรื่องของความรักถ้าปัญหารักซ้อนรักสามเศร้ามันไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านมันอาจจะเกิดขึ้นกับคนรักคู่รักของท่านเป็นคนที่มีการคบซ้อนก็ได้นั่นเองนะครับชาวราศีกันครับฉะนั้นไพ่ห้าถ้วยเนี่ยมันจึงทำให้ความรักของท่านนั้นอึมครึมแล้วก็ค่อนข้างที่จะเครียดอย่างนี้เป็นต้นบางทีบางท่านเนี่ยอาจจะแยกห้องนอนกันนอนแยกเตียงนอนกันนอนคือทะเลาะกันกับปัญหานี่แหละนะครับแต่บางทีบางท่านนั้นอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะครับโกรธกันงอนกันนะครับผมแยกที่นอนกันนอนแยกบ้านกันอยู่อย่างนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ห้าถ้วยแต่ว่าไพ่ห้าถ้วยนั้นความหมายอีกด้านหนึ่งก็อาจจะหมายถึงว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะได้อยู่ห่างไกลจากคนรักคู่รักเนื่องจากภารกิจการงานต้องไปอบรมประชุมสัมมนาห่างกันสามวันห้าวันอย่างนี้ก็ได้หรือบางทีบางท่านนี่นะครับในช่วงเดือนตุลาคมนั้นเป็นช่วงของการโยกย้ายอาจจะมีการโยกย้ายคนรักคู่รักของท่านนั้นไปอยู่อีกยังสถานที่หนึ่งนั่นเองนะครับเนื่องจากภารกิจการงานคราวนี้จะไม่ได้เจอกันทุกวันอาจจะได้เจอกันเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ถือว่าเป็นความรักที่ อยู่ห่างไกลกันนั่นเองนะครับหรือไม่ไพ่ห้าถ้วยนั้นอาจจะอยู่ใกล้กันแต่ว่าเหมือนอยู่ไกลกันคือแยกห้องนอนกันนอนแยกเตียงนอนกันนอนอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันหรือไม่ก็หมายความว่าอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งนั้นหมดรักแล้วที่อยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ด้วยกันเพราะลูกเพราะสังคมแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับฉะนั้นชาวราศีกันครับถ้าเป็นเรื่องของความรักถ้ามีคนรักที่ดีมีครอบครัวที่ดีอยู่แล้วไม่ควรที่จะหาเรื่องใส่ตัวหาเหาใส่หัวนะครับถึงเวลานั้นแล้วตัวท่านเองจะเดือดร้อนมากๆแล้วก็จะเครียดมากๆนั่นเองนะครับชาวราศีกันครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคมโดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้าตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีกันทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ